ทะเลน้อย หลายคนอาจคุ้นหูกับชื่อนี้ ในฐานะของสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดพัทลุง แต่ก็ยังมีอีกหลายคนเช่นกัน ที่ยังไม่รู้ว่า ทะเลน้อยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ขอเชิญทุกคนร่วมศึกษาความเป็นมาของพื้นที่ชุ่มน้ำโลกแห่งนี้ไปด้วยกัน แต่เดิม ทะเลน้อยไม่ได้เป็นทะเลสาบเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ บริเวณทะเลที่เห็นในปัจจุบัน เมื่อก่อนจะเป็นป่าดงดิบที่มีความรกทึบ มีพันไม้สำคัญจำพวก ไม้ตะเคียน ไม้ขี้เสียน ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น มีหมู่บ้านอยู่สองแห่ง คือบ้านกล้วยและบ้านกลาง บ้านกล้วยตั้งอยู่บริเวณปากคลองยวน ด้านในของทะเลน้อย บ้านกลางตั้งอยู่บริเวณเนิน ทางทิศตะวันออกของทะเลน้อยในปัจจุบัน เล่ากันว่า ครั้งหนึ่งในสมัยสุโขทัย ช่วงที่พ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชย์ทรงเสด็จยกทัพมาปราบแหลมมาลายู ได้แวะตัดไม้ในบริเวณพื้นที่ทะเลน้อยในปัจจุบันนี้ เพื่อนำไปสร้างเรือในการเดินทางไปปราบหัวเมืองต่างๆ หากคำบอกเล่านี้เป็นความจริง นั่นก็แสดงว่าในช่วง 700 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ยังไม่มีการเกิดขึ้นของทะเลน้อย เนื่องจากพ่อขุนรามคำแหงทรงขึ้นครองราชย์ในช่วงปีพุทธศักราช 1820 ถึง 1860 นั่นเอง จุดอวสานของบ้านกล้วยและบ้านกลางได้อุบัติขึ้น เมื่อเกิดฝนแล้งติดต่อกันกว่า 3 ปี จนผู้คนต้องอพยพออกจากหมู่บ้านทั้งสองไปที่อื่นจนหมดสิ้น หลังจากเกิดฝนแล้งติดต่อกันหลายปี จึงเป็นจุดกำเนิดไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ ที่โหมกระหน่ำอยู่เป็นเวลาหลายเดือนจึงดับลงได้ ป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ถูกไฟเผาจนหมดสิ้น นานวันเข้าเมื่อเกิดฝนตก ปรากฏว่าสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ และกลายเป็นแหล่งรวบรวมของสัตว์น้ำนานาชนิดในเวลาต่อมา ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า บ้านทะเลน้อยในปัจจุบันนี้ น่าจะมีการตั้งถิ่นฐานขึ้นใหม่อีกครั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ส่วนทะเลน้อยก็เป็นผืนน้ำที่โล่งเตียน ไม่มีผักตบชวาหรือกอหญ้าชนิดต่างๆขึ้นมากมายเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบัน ทะเลน้อยเป็นแหล่งน้ำหรือบึงขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอควนขนุน อยู่ทางทิศเหนือของทะเลสาบสงขลาตอนใน มีเนื้อที่ประมาณ 17,000 ไร่ เป็นทะเลสาบน้ำจืดกว้างประมาณ 5 กิโลเมตร ยาวประมาณ 6.5 ตารางกิโลเมตร ชายฝั่งวัดโดยรอบยาวประมาณ 20 กิโลเมตร มีลำธารสายเล็กๆ 5 สาย ไหลลงสู่ทะเลน้อย ในทะเลน้อยส่วนที่เป็นพื้นผิวน้ำมีพืชน้ำนานาชนิดเจริญงอกงามมีนกน้ำนานาพันธุ์ใช้เป็นที่อยู่อาศัย ด้วยเหตุนี้เองกรมป่าไม้ได้ประกาศให้พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 ทะเลน้อยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงที่รอต้อนรับการมาเยือนของชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยความภาคภูมิใจ